สาวคนไหนมีปัญหาผิวหน้ากันอยู่บ้างคะ เช่น เป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำ มีริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย ผิวหมองคล้ำ หรือว่าผิวไม่กระจ่างใส วันนี้นะคะเอจะขอแนะนำนะคะ เซรั่มขวดนี้นะคะ ยิ่งใช้ยิ่งหน้าเด็กนะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ เบอร์1นะคะ ตัวตั้งต้นในขวดนี้จะมีสเต็มเซลล์นะคะ ช่วยกู้ผิวโทรมสร้างคอลลาเจน และช่วยฟื้นฟูผิวค่ะ และยังมีอีก 3 ขวดนี้นะคะ ที่จะมาช่วยการบำรุงเพื่อฟื้นฟูผิวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละขวดช่วยอะไรกันบ้างนะคะ ขวดแรกเลยนะคะ ตัว G Glow ขวดนี้นะคะ จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มความขาวกระจ่างใสอมชมพู M Moisture เพิ่มความชุ่มชื้น เติมน้ำในผิว ผิวนุ่มอิ่มน้ำ L Lifting ช่วยลดริ้วรอย เติมคอลลาเจน ความกระชับ แทนการโบท็อกซ์ร้อยไหมและการดึงหน้าค่ะ เมื่อเราใช้ 4 ตัวนี้รวมกันนะคะ รับรองว่าผิวจะใส ผิวเด้ง ผิวเด็กนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ซึมง่ายนะคะ ใช้เช้าและก่อนนอนนะคะ ใครที่ผิวพังมากๆนะคะ แนะนำนะคะ ผสมกันทั้ง 4 สูตรนี้นะคะ กู้ผิวครบจบทุกปัญหาผิวนะคะ เซรั่มวันกล่องนี้นะคะ เปรียบเสมือนมีผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหน้ามาอยู่ที่บ้านคุณเลยละค่ะ